สวัสดีครับเพื่อนๆผมจากร้าน Ao-Toys นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัว Desert Runner อ่าครับผม ตัวนี้ จะเป็นรถสเกลอีกรุ่นหนึ่งที่คล้ายสมจริงมากครับผม ตัวนี้จะเป็น Ford ตัว Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ของนอกครับผม ตัวนี้จะดีไซน์สร้างมาเหมือนจริงมาก ตัวนี้จะเป็น ข้างหน้าจะเป็นปีกนกอ่าข้างหลังจะเป็นคานแข็งครับผมเหมือนจริง ตัวนี้ก็จะเปิดประตูหน้าได้แล้วก็จะเปิดฝากระทะกระบะหลังได้ครับผม ตัวนี้ขนาดหนึ่งต่อสิบครับใหญ่มาก ครับผมตามปกติพื้นฐาน ตัวนี้จะเป็นตัว RTR พร้อมเล่น Ready to Run อ่าตัวนี้ผมจะมารีวิวให้ดู กล่องก็ใหญ่ครับผมมาตรฐาน ครับผมนะ ใหญ่มาก ดีไซน์ง่ายๆครับผมใหญ่พอสมควร ตัวนี้ก็จะเป็นตัวงานของ ผมเดี๋ยวจะมาแกะดูภายในกันเลยดีกว่าว่า ข้างใน ประกอบไปด้วยอะไรบ้างชุดไฟอะไรบ้างนะครับผมอ่า ตัวนี้ก็เรายกอ่านี่แกะแกะจากด้านบน ผมขออนุญาตวางข้างล่างก่อน ตัวนี้เขากันกระแทกมาให้อย่างดีนะครับผมเห็นไหม อ่าเป็นฟองแข็ง อ่าตัดส่วนเว้าส่วนโค้งมาให้เลยได้ครับผม รีโมทของตัวนี้เขาจะให้เป็นตัว อาร์ ซี โฟร์ จี เอส ครับผมอ่าครับผม ตัวนี้ก็จะมีสี่ Channel ฟังก์ชันครบครัน มีหน้าจอ ดิจิตอลให้ปรับตั้งค่า และฟังก์ชันต่างๆครับผม รีโมทตัวนี้ก็จะใช้ ถ่าน สอง เอ สี่ก้อนครับผมอ่าแต่ตัวนี้ก็จะดีหน่อย เพราะว่าสมมติถ้าเราไม่ได้ใช้ถ่านนี้ข้างใน เราเปลี่ยนจากถ่านตัวเนี้ย ถอดสายตัวนี้ออก เพื่อ เปลี่ยนแผ่นเอ้ยเปลี่ยนแบตลิโบลิโพได้ครับผม เราจะได้เล่นได้นานๆหน่อยครับผมถ่านมันถอดออกได้เราสามารถเปลี่ยนได้ครับผมอ่า อันนี้เราวางตัวรีโมทไว้ดูก่อนนี่ที่เขาแถมมาให้ ข้างในก็จะไม่มีอะไรมากอันนี้ก็น่าจะเป็นคู่มือรีโมท อ่าจะมีสติ๊กเกอร์แปะหน้ารถครับผม แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนอ่าเขาไม่ได้ติดมาให้เขาต้องมาติดตัวเองครับ เดี๋ยวเรา ดูตัวรถกันเลยดีกว่า ครับผม นี่ครับผมใหญ่มากเดี๋ยวขออนุญาตวางของตัวนี้ก่อน แกะถุงเลยแล้วกัน แล้วกันครับผม ฝากระโปรงท้ายหลุดแต่มันเปิดเอาได้เดี๋ยวให้ใส่ที่หลังได้ครับผม นี่ครับผม ตัวนี้หนึ่งสิบใหญ่มากเป็นตัว Ford คล้ายๆ Ford Raptor แต่นี้เขาทำมาเป็น Ford Hero ครับผมใหญ่ นะอ่าไปด้านหน้า ด้านข้าง ด้านท้าย ด้านล่างครับผมเห็นไหมครับ ตัวนี้มีชุดไฟจะมีปีกนกตัวนี้จะเป็นรุ่นปีกนกครับผม เป็นสีเหมือนจริงเป็นรุ่นแหนบคานแข็งมียางอะไรให้ด้วยนะครับผมแหมเท่ไหมครับเหมือนจริงมากครับผม เวลาเราใส่แบตเราต้องใส่ด้านนี้นะครับผมนี่เห็นไหม มันเปิดฝาท้ายด้านหลังได้ ใส่ตรงนี้ครับผม นี่เป็นแบตจะเป็นปลั๊กตัว ที เอ็กซ์ หกสิบ มาให้ครับผมตัวนี้ อ่าครับผมตัวนี้ ก็จะเปิด ประตูได้ครับผม น่าดูภายในได้สวยสมจริงมาก เปิดได้ทั้งสองข้างครับผม ฝาท้ายมันเปิดได้แต่พอดีมันหลุดเดี๋ยวค่อยใส่ที่หลังครับผมใส่ที่หลังได้ อ่าครับผม เวลาใส่มันก็จะล็อกพอดีใส่ฐาน ตอนนี้ดีไซน์มาดีสวยงามกระบะลึกสวยสมจริงนะครับผม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ว่ามันประกอบไปด้วยชุดไฟอะไรบ้างเพราะมันอยู่ด้านในนะครับผม เรามาดู ชัดๆอีกทีแล้วกันนะครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่นปีกนกเป็นตัว Ford Hero Ford Raptor ครับผมตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ครับผมสวยงาม ประตูเปิดได้ ฮะ เปิดได้ภายในนี่ทำได้ดีสวยงามมากครับผมเห็นไหมฮะ สวยสมจริงมากภายใน อ่าเบาะ สวยพวงมาลัยเกียร์เขา ดีไซน์ได้ออกมาดีมากครับผมอ่า แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในว่าเขาแถมชุดไฟอะไรมาบ้างแต่นี้ดูช่วงล่างก่อนดีกว่าเห็นไหมฮะ โอ้สวยสมจริงครับผมรุ่นนี้ก็จะเป็นปีกนกเห็นไหมครับผม อ่านิ่มครับผมปีกนก ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเกียร์ด้านละกลางเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปีกนกนะครับผมมาดูช่วงล่างกันดีกว่า สวยสมจริงนะฮะระบบเกียร์ เพลากลางเห็นไหมนะนี่เป็นเหล็กมาให้เลยนะครับผม เชนซีนี่ก็เป็นเชนซีอลูมิเนียมครับผมแข็งแรง อันนี้เป็นสายโช้คเห็นไหมน้ำมันโช้คครับผม โอ้สวยโช้คเห็นไหมฮะโอ้สวยสมจริงมาก อันนี้ชุดวางมอเตอร์นะครับผมเดี๋ยวเราต้องดูภายใน แต่นี่เราดูองค์ประกอบของช่วงล่างกันก่อนว่าเขาทำดีไซน์ได้เหมือนจริงมากแค่ไหนครับผมตัวนี้จะเป็นล็อก diff ไอ้ตัวนี้ล็อก diff ตามรีโมทนะครับผมมันจะเป็นวิ่งอิสระธรรมดาปกติ ถ้าเราอยากจะวิ่งวิ่งไต่เราก็ล็อก diff เราต้องบังคับ servo ตัวนี้ให้มันล็อก diff ครับผมเห็นไหมฮะ อันนี้จะมาชุด RTR เขาจะมีพร้อมมาให้เลย เห็นไหมอันนี้เป็นสายล็อก diff เขาล็อก diff ทั้งหน้าและหลังนะครับผม อ่าครับผม ตัวนี้น่าเล่นเหมือนจริงมียางอะไรด้วย อ่าอันนี้ไว้ลาก รถลากได้ครับผมเขาดีไซน์มาเหมือนจริงตัวนี้จะเป็นแหนบหลังเห็นไหมฮะ เหมือนรถบ้านๆจริงๆครับผม รถ standard เลยปีกนกหน้า แหนบหลังโอเคเดี๋ยวมาดูภายในกันดีกว่าว่าเขาให้ชุดไฟอะไรมาครับผมผมมาถอดดูภายในดีกว่าแล้วก็ถอดผมถอดน็อตออกแล้วอ่าเป็นกระบะหลังครับผม นี่ครับผมโอ้มันจริงมาก ผมขอวางไว้ก่อน จะเป็นที่วางแบตเห็นไหมฮะอ่า ดูโครงสร้างของเขาเหมือนรถจริงมากๆเลยครับผมเห็นไหม อ่า อันนี้จะเป็นชุดไฟของเขาครับผมที่เขา ติดตั้งมาให้จะเป็นตัว RTR เห็นไหมครับ นี่ครับผม ดูช่วงเกียร์เขา เพลานี่ก็เป็นเหล็กนะครับผมเนี่ย เหล็กหมดเลย เชนซีนี่จะเป็นอลูครับผม ปีกนกจะเป็นพลาสติกแข็งนะครับผมโช้คปีกนกเหมือนจริงมากๆเลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็น receive ตัว อาร์ ซี โฟร์ จี เอส ครับผมเห็นไหมฮะ ดูอีกรอบนะครับผมเหมือนจริงมากๆเดี๋ยวดูใต้ท้องอีกทีนึงแล้วกัน เห็นไหมฮะ ตัวนี้จะเป็นแหนบนะครับผมเห็นไหมฮะ แหนบ มันจริง เป็นรถที่ดีไซน์มาเหมือนตัวรถของแท้จริงๆมากๆครับผมปีกนก สละนิ่มนะครับผม ตัวนี้เขาแต่งมาให้พร้อมไอ้ตัวนี้จะเป็น servo ตัวที่เอาไว้ล็อก diff นะครับผมตัวนี้อ่าครับผม ตัวนี้เขาให้มอเตอร์มาสามสิบห้า turn ครับผม อี เอส ซี กันน้ำ ครับผมตัวนี้น่าจะเป็นของ Hobby Wing หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ครับผม อี เอส ซี เห็นไหม servo ครับผม ตัวนี้จะเป็นระบบวงจรของเขา servo เห็นไหมอันนี้ servo ขับเลี้ยวอยู่ด้านใน เห็นไหมครับ โช้คเขาเป็นโช้คน้ำมันให้อย่างดีครับผมเขาเซ็ตมาให้เรียบร้อยแล้ว สวย นิ่มครับปีกนก ดีไซน์ได้เหมือนจริงมากๆนี่ body แข็ง ครับผมเพื่อนๆอยากดูมุมไหน ถ่ายดูทุกมุมอันนี้ด้านหน้า ดูย้อนกลับไปทีหนึ่ง ครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว RTR พร้อมเล่นอ่าเห็นไหมเป็นตัวสีดำ เอาให้มาตัว พร้อมเล่นเลยตัวนี้ขาดแต่แบตกับที่ชาร์จอย่างเดียววิ่งได้เลย ครับผมอ่า ตัวนี้ผมก็ แนะนำตัวนี้มันน่าเล่นเหมือนกันเพราะว่าใครที่ชอบรถที่สวยสมจริงมีปีกนกมีคานแข็งหลัง ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับผม ตัว Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Desert Runner ครับผม ตัวนี้จะได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งคือรถจริง มีแหนบมีปีกนก เอาเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ตัวเนี้ยผมแนะนำเลยน่าเล่นสมจริงสวย ครับผม ก็รีวิวของเราก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ชอบกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับตอนมีอะไร รถอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ